วันนี้แล้วนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติจีนนะครับ U16 ปีแล้ววันนี้ Oaker จะมาบอกช่องทางการรับชมครับแบบเห็นภาพแบบสดๆแบบถูกลิขสิทธิ์กันเลยและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาทตอกย้ำความ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดพร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า U16 ปีของทีมชาติไทยตอนนี้นะครับกำลังผลงานไปได้สวยเลยนะครับแข่ง3นัดชนะ3นัดและวันนี้ครับจะลงเจอกับทีมชาติจีนนะครับ6โมงเย็นตามเวลาบ้านเรานะครับโอ๊กว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ standby ไว้สัก5โมง50ก็ได้นะเพราะโอ๊กรู้สึกว่าเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนอะไรเล็กน้อยๆเพราะฉะนั้น standby รอก็น่าจะเป็นสิ่งที่โอเคครับแล้ววันนี้ครับ Oaker จะมาบอกช่องทางการรับชมครับบอกได้เลยว่าเป็นช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะนั่นก็คือเพจ AVC ครับพิมพ์ไปเลยครับใน Facebook AVC ขึ้นมาแน่นอนนะครับเพื่อนๆดูจากตรงนั้นได้เลยนะครับในช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับส่วนในเพจของโอ๊กนะครับดูไปและไป by Oaker นะครับโอ๊กจะบรรยายนะครับโดยไม่มีภาพเพื่อนๆสามารถเปิดภาพทาง Facebook แล้วก็เปิดเสียงโอ๊กรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ6โมงเย็นเจอกันนะครับแต่โอ๊กอาจจะเข้ารายการสักประมาณ5โมง50เพื่อมาพูดคุยกันก่อนนะครับว่าผลงานของเราเป็นอย่างไรผลงานของจีนเป็นอย่างไรแล้วก็ดูท่าทีว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสจะชนะทีมชาติจีนมากน้อยแค่ไหนเรามาวิเคราะห์กันก่อนสักประมาณ 10-15 นาทีก็แล้วกันนะครับแต่ก็ย้ำอีกทีนะเพื่อนนะลิงก์ดูสดนะครับเพจ AVC พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ AVC แล้วจะขึ้นเลยนะครับเพจของทางด้านของสหพันธ์เอเชียของเขานะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ5โมง50วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ